กำลังจะไปซื้อของ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ วันนี้น่าจะซื้อผักที่เลยแล้วก็ซื้อหมู มันฝนกำลังจะตกเลยอ่ะ โอเคนี่เรามาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวขอข้ามทาง โอเค ถึงแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ จะมี พวกขนม ตรงนี้ตรงสี่แยกตรงนี้มันไม่มีไฟแดงอะเวลาขับรถต้องระวัง โอเคเราก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์ได้เลย ซูเปอร์ กำลังจะซื้อเนื้อวัว那我要这个吧，这一块对。โอเคเราก็ได้ของครบแล้วแล้วก็ อยากดื่มอะไรสักหน่อยมันจะมีน้ำมะพร้าวแต่ไม่รู้มันจะเหมือนกะทิบ้านเราหรือเปล่าหรือว่าจะลองเสี่ยงดู แบรนด์นี้ไม่กล้าเสี่ยงหรอก ขอเดินดูอีกหน่อย อ๋ออันนี้เคยดื่ม เป็นน้ำมะพร้าวนะทุกคนผมรู้สึกว่าก็อร่อยดีเหมือนก่อนนี้แหละ จ่ายเรียบร้อยทุกคนเป็นเงิน144หยวนซึ่งคิดเป็นเงินไทยน่าจะประมาณ600บาทปะประมาณนี้มั้งครับ กลับที่พัก ตอนนี้มาถึงหน้ามหาลัยแล้วนะครับ หน้ามหาลัยก็จะมี ที่ให้เช่ารถนะครับรถ ผมรอบนี้น่าจะจ่ายประมาณ 2-3 หยวนนะ ถึงแล้วนี่คือที่เช่ารถ จ่ายเสร็จแล้วก็ เข้ามอได้เลย